ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย
มาแล้วนะ อ้าวลัคนาราศีสิงห์จ้า สิงห์มาแล้ว สิงห์มาแล้วนะสิงห์มาแล้วนะครับอืมอ้าวใครลัคนาราศีสิงห์บ้าง นะ ใครลัคนาราศีสิงห์บ้าง แสดงตัวหน่อย ลัคนาราศีสิงห์คุณมีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือน และในเดือนธันวาคมนั้นดาวอาทิตย์ของคุณก็ไปอยู่ในเรือนพฤหัสตีโกณร่วมธาตุไฟกับลัคนาราศีสิงห์ และอีกอย่างหนึ่งของชาวลัคนาราศีสิงห์ดาวพฤหัสยังคงเล็งลัคนาของคุณอยู่ นะครับยังคงเล็งลัคนาของคุณอยู่ ดาวอีกสามดวงก็จะโคจรอยู่ในเรือนอรินั่นก็คือดาวเสาร์ดาวศุกร์และดาวพุธ และทั้งหมดนี้ด้วยกฎเกณฑ์ของโหราศาสตร์ตามโยกเกณฑ์ของดวงดาวในแบบฉบับของซินแสหมิงนั้น ชาวลัคนาราศีสิงห์คุณนะครับจะเริ่มกลับมากระปรี้กระเปร่าขึ้นอีกครั้งหลังจากที่รู้สึกเหี่ยวเหี่ยวรู้สึกนอยๆแล้วก็จิตตกในช่วงที่ผ่านมา แต่ภาระในเรื่องของงานก็เยอะนะครับภาระในเรื่องของงานนั้นไม่น้อยเลย มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทุ่มเทและทำให้มันสำเร็จเหมือนกับมันเป็นช่วงแห่งการ ทำอะไรบางอย่างซึ่งมันท้าทายกับเราในเรื่องของการงานอย่างมาก และก็ชาวลัคนาราศีสิงห์อีกเช่นกันนะครับ การเงินของคุณจะนะครับได้มาใช้ไปได้มาใช้ไป เหมือนกับไอ้ดาวการเงินคือดาวพุธเนี่ยมันไปอยู่ในเรือนอริ และดาวลาภก็คือดาวพุธอีกดวงหนึ่งมันก็ไปอยู่ในเรือนอริ เหมือนกับมันมีรายจ่ายบางอย่างรออยู่แต่ก็ยังมีความโชคดีของโชคดีที่ ดาวอาทิตย์มันไปตีโกนกับลัคนาของคุณ ไม่เช่นนั้นแล้วเหนื่อยเลยแต่ก็ขอให้คุณได้รู้ไว้ว่าเงินที่หามาได้แทบจะ ไม่ค่อยได้เก็บนะฮะต้องใช้ไปอยู่ตลอดเช่นกัน แต่ชาวลัคนาราศีสิงห์คุณจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก นะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก ในคนหมู่มาก จะทำอะไรก็ตามนะครับคนจะ นิยมชมชอบหรืออีกในหนึ่งจะมีชื่อเสียงก็ได้ อ้าวใครเข้ามาแล้วอย่าลืมนะกดแบ่งปันกด subscribe ไปด้วย ใครที่แบ่งปันไปแล้วก็ขอให้ร่ำให้รวยนะครับใครที่ยังไม่ได้แบ่งปันก็แบ่งปันซะเราอยู่ในสังคมแห่งการแบ่งปันนะ นะครับแบ่งปันไปด้วยนะใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยอืม แค่นี้ก็ต้องให้บอก นะใครที่บอกว่ารักซินแสหมิงจังเลย เนี่ยแบ่งปันหน่อยสิ เนี่ยเป็นการยืนยันว่าเรารักกันจริงถูกไหม นะ <laughs> ครับโอ้โห และชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับช่วงครึ่งเดือนแรก นะภาระในเรื่องของงานเยอะเหมือนกับจะต้องเรียนรู้หรือปรับตัวกับอะไรหลายๆอย่าง นะแต่ก็มีความสำเร็จนะยังมีโชคดีอยู่และก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าคุณจะมีชื่อเสียงนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์ อันที่จริงแล้วดาวเจ้าเรือนความรักของคุณนั่นก็คือดาวราหูได้ไปครองอยู่ในภพที่สิบได้อยู่กับดาวเกตได้ตำแหน่งเป็นนิจ แต่ก็มีดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนคู่ครอง พฤหัสนะมาจากเรือนอุตตะและเรือนมรณะ สรุปความง่ายๆแล้วกันไม่ต้องแปลไทยเป็นไทยนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ที่ยังโสด คุณมีเกณฑ์จะพบรักจากโลกโซเชียลนะ มีเกณฑ์ที่จะพบรักจากโลกโซเชียลโลกออนไลน์ มาถูกอกถูกใจมาชอบพอกันซึ่งไม่ว่าถ้าเป็นทั้งคุณและเขาก็น่าจะมีไมตรีที่ดีต่อกัน แต่ราหูก็คือราหูแหละครับราหูคือเงาแล้วราหูก็ไปอยู่ร่วมกับเกตแล้วเล็งไปยังอังคารด้วย นะอย่าไปเปิดเผยมากไม่ดี อังคารที่เล็งไปยังดาวความรักคือราหูนั้นถ้าเปิดเผยมากคุณจะถูกเพ่งเล็งไปในเรื่องชู้สาว หรือจะมีคนเอาพูดไปเอาคุณไปพูดในทางที่ไม่ดี ฉะนั้นเลี่ยงได้ควรจะเลี่ยงจะรักจะคบหากันจะรักกันขนาดใดก็ตามไม่ต้องไปเปิดเผยมากเพราะอังคารไปเล็งราหูอยู่เดี๋ยวมันจะมีคนเอาเราไปพูดแล้วไปเติมแต่งให้เราดูทุเรศในสายตาคนอื่นในเรื่องชู้สาวได้นะครับ ส่วนคนที่ยังยังอะไรคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักก็ไปได้นะ นะครับก็พยายาม เหนียวแน่นกับคนรักให้มากๆแล้วกันบางทีช่วงที่อังคารมันมาเล็งกับราหูเนี่ย มันก็มักจะมีเรื่องเอ่อเรามีคู่อยู่แล้วมันก็มีคนมาชอบอีกอะไรอีกอย่างเงี้ยมันก็ต้องระวังเหมือนกันแหละเนี่ยก็ต้องติงกันตรงๆอย่างนี้เลยนะเข้าใจนะคะ อ้าว ถัดจากลัคนาราศีสิงห์ อ่าเดี๋ยวก่อนผมบอกสิงห์อีกอย่างหนึ่งบอกสิงห์อีกอย่างหนึ่งลืม ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีสิงห์นะ นะครับใครที่เป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ ดาวในเรื่องของงานของคุณนั่นก็คือดาวศุกร์คือดาวเจ้าเรือนการงานมันไปโคจรในเรือนอริ เรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรที่มองข้ามมองผ่านไปได้ให้ผ่านไปเลยมันเหมือนกับมันมีศัตรูในงานอยู่เหมือนกัน ขอให้อดทนอย่าพยายามไปสร้างเงื่อนไขที่นำไปสู่ความขัดแย้งแล้วเดี๋ยวจะดีเอง นะก็ขอให้โชคดีนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่าน อ้าวได้ยินซินแสหมิงไลฟ์กันไหมเนี่ยทำไมมันหายไปเลยมันค้างอยู่เนี่ยเป็นเพราะอะไรเนี่ยงงเลย ฮะทำไมมันค้างอยู่ครับใครนั่นมาแล้วเม้นมาหน่อยสิ ทำไมมันค้างอยู่ ทำไมมันถึงค้างอยู่ทำไมมันไม่เคลื่อนไปไหนเลย เนี่ยสงสัยเหมือนกันเนี่ยทำไมมันถึงค้างอยู่คะ อืม อ้าวมาแล้วมาแล้วโอเค อ้าวลัคนาราศีต่อไป ถัดจากลัคนาราศีสิงห์ นะครับถัดจากลัคนาราศีสิงห์คือลัคนาราศีอะไร นะลัคนาราศีต่อไป ถัดจากลัคนาราศีสิงห์นะครับคือลัคนาราศีอะไร
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล